สวัสดีครับเพื่อนๆครับโอเคครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับมาพบกับเว็บที่เป็นเว็บสำหรับขุดเหรียญนะครับสำหรับเว็บนี้ที่ผมนำ มาเสนอคือ เป็นเว็บสำหรับขุดเหรียญ Bitcoin นะครับเป็นเหรียญ BTC โดยเฉพาะเลยเป็น Start BTC Mining นะครับ ซึ่งเว็บนี้มีทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนแต่สายฟรีผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าถอนได้หรือเปล่ามีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าแต่เราขุดไว้ก่อนนะครับ ในเมื่อมันมีฟรีให้ขุดเราก็ขุดไว้ก่อนแต่ถ้าถึงเวลาแล้วยอดถึง มันบอกให้เราเติมนู่นนี่นั่นผมไม่แนะนำนะครับ เพราะจากประสบการณ์ตรงเติมไปแล้วบิน <laughs> เยอะ ที่ได้ก็ได้ใครที่แบบรับความเสี่ยงได้จะทดลองเติมก็ได้นะครับ นะฮะแต่ สำหรับผมตอนนี้ผมเริ่มรับความเสี่ยงไม่ค่อยได้แล้วผมเน้นสายฟรีถอนได้ก็ดีไปถอนไม่ได้ก็แล้วไปแต่สำหรับเว็บนี้นะครับ ผมสมัครมาได้สักวัน2วันละนะครับโดยการที่แบบว่ามาสายฟรีนะครับแล้วก็เริ่มสมัครกด Start Mining นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ล่างก็กรอกอีเมลเบอร์โทร password นะครับแล้วก็แก้ captcha นะครับ captcha คืออยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้ นำมาใส่ นะครับ อักษรอะไรบ้างก็นำมาใส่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 แล้วก็กด เข้าไปนะครับเมื่อเพื่อนๆทำการ สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้า Login นะครับทำการ Login เข้าไปนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับอันนี้ผมสมัครได้สักพักละ จะเห็นว่าเลขมันค่อนข้างเยอะนะฮะ มันจะเป็นBTCM นะฮะมันจะไม่ใช่เป็น BTC S ก็คือซาโตชินะฮะมันจะเป็น M หน่วยย่อยลงมาอีกทำให้เลขเขาค่อนข้างเยอะเพราะจริงๆมันต้องเป็นแค่10ล้านซาโตชินะฮะ อันนี้เลขมันค่อนข้างเยอะฉะนั้นที่ผมได้จริงๆคือนับจากหน้าหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านผมได้แค่3ได้แค่56ซาโตชินะไอ้3 4 พันที่กระดิกอยู่ข้างหลังนี่คือเป็นเลขที่แบบว่า เหมือนกับเขาแก้อัลกอริทึมของเขาอยู่ยังไม่ได้เนาะ ที่จริงๆอ่ะ56ซาโตชิเพราะมันเป็น BTC ตอนนี้ราคาล่าสุดรู้สึกอยู่ที่1.7 ล้านไหม เนาะจำไม่ผิดไม่อยากเปิดเข้าไปดูว่าโทรศัพท์ผมค่อนข้างช้านะครับกำลังขุดที่เขาให้คือ1 terahash เลยนะครับ1 terahash นะครับMining Pad Score โอ้โห 0.008 โอเคถือว่าสายฟรีนะฮะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับเริ่มต้นมานะครับ เรามาที่เมนูก่อน สามขีดด้านบนซ้ายมือนะครับไปที่ Add Mining นะครับหัวข้อที่2นะครับ เราจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมันจะมีหัวข้อ Start Free Now นะฮะ นี่แต่ถ้าอันอื่นนะครับ Start Test นี่ผมยังไม่เคยใช้นะครับรู้สึกว่ามันจะ เหมือนกับว่าให้เราทดลองดูเนี่ยถ้าคุณเติมเงินนะคุณจะได้เท่านี้เหมือนมาล่อเราอะ เนี่ย5 terahash pad เนี่ย เติม50ดอลลาร์เงี้ย3เดือนคุณต้องซื้อเท่านี้นะหรือคุณจะได้เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยไอ้นี่ผมไม่แนะนำผมเอาอันแรก ฟรีก่อนมันให้ช่วงนี้มีโปรโมชั่น2+2คือจริงๆทุกๆ2ชั่วโมงความหมายของเขาคือทุกๆ2ชั่วโมงเราต้องเข้ามากด1ครั้งนะฮะ ช่วงนี้เป็น gift เป็นของขวัญเป็นอันนี้ให้อยู่เหมือนกับว่าเว็บเขาเพิ่งเปิดตัวนะครับเราเข้ามาปุ๊บกดสตาร์ทไปปึ้งนะครับ ก็จะบอกเงื่อนไขตึ๊ดๆๆตามนี้นะฮะ จริงๆอ่ะมันได้แค่2ชั่วโมงนะแต่ว่า อะไรเนี่ย unit 24แปลไม่ถูกเอาเป็นว่าปกติมาตรฐานของเขาคือ2ชั่วโมงนะครับแสดงว่าทุกๆ2ชั่วโมงคุณต้องเข้ามากด1ครั้งนะครับ นะครับเสร็จแล้วกด start now นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างกด start now ปุ๊บของผมมันบอกว่าคุณกดอยู่แล้วนะ มันก็เลขมันก็กระดิกไปนะครับ แค่นั้นเองครับเลขก็กระดิกตึ๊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 กไปเรื่อยๆมันก็ทำการขุดของเราเรื่อยๆนะฮะ จบแค่นั้นเองครับยอดถึงก็ค่อยถอน ถอนก็มาเหมือนเดิมครับ wallet นะฮะ เนี่ย มันเลือกได้หลายเหรียญนะเนี่ย มันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่เห็นมีอะไรให้เลือกนะจิ้มไปจิ้มไปจนหน้าจอโทรศัพท์จะแตกแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรให้นี่ อันนี้เป็น deposit การเติมนะครับนี่ wallet withdraw นะครับ อ๋อมีให้เลือก นะครับสอนขั้นต่ำ1นะครับถ้าเป็น Litecoin เหมือนกัน นะฮะแล้วก็ ใส่ที่อยู่นะครับใส่จำนวนใส่ที่อยู่นะครับ อันนี้ตัวอย่างการถอน อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะฮะว่าเขานี่มีคนเริ่มถอนละ2ราย หรือยังไง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งสมัครเข้ามาก็เลยนำมาเสนอว่าเห็นยังเป็นเว็บใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเว็บใหม่ส่วนใหญ่แล้วก็คือ ไม่ค่อยมียังไม่ค่อยมีปัญหานี่ ยังไม่ค่อยมีปัญหายังได้อยู่ยังได้สิทธิ์นั้นอยู่นะฮะ ยังได้สิทธิ์นั้นอยู่ ครับ mining plan นี่คือที่เราถ้าเราต้องการจะเติมนะครับ ก็ไม่เห็นจะเลือกอะไรได้เนาะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมเพิ่งเห็นนะเพราะว่าตอนที่ผม ทดลองทำรอบแรกผมก็ยังไม่เห็นว่ามี Litecoin มี Ethereum อะไรด้วยเอาเป็นว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นเลือกได้ก็ขุดตามนี้ไปก่อนแล้วกันกดเสร็จปุ๊บแล้วก็ ปล่อยหน้านี้ไปได้เลยมันก็ขุดมาเรื่อยๆอีกประมาณ4ชั่วโมงเราก็เข้ามาใหม่นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้โปรโมชั่น2 2 2ตรงนี้นะฮะ2บวก2ตรงนี้นะฮะก็เท่ากับว่าทุกๆ2ชั่วโมงคุณต้องเข้ามากดครั้งหนึ่ง กดเสร็จปุ๊บปิดออกไปลืมก็ไม่เป็นไรก็ค่อยเข้ามากดใหม่เราสายฟรีเราไม่ต้องไปรีบนะฮะเรื่อยๆกดเรื่อยๆทุกๆ2ชั่วโมงทุก4ชั่วโมงแล้วแต่นะฮะเข้ามากดเข้ามากดเข้ามากดแล้วก็ ยอดถึงถอนแค่นั้นเอง เรารวยแบบฟรีๆฉะนั้นเราต้องรวยไปแบบช้าๆนะฮะเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่าผมไม่ค่อยแนะนำทางลัดที่แบบเติมเงินเติมเงินอะไรเงี้ย เห็นเจ๊งมาเยอะแล้วเติมเงินเติมเงิน <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ดูที่ว่าเว็บต่อไปผมมีอะไรมานำเสนออีกโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ